บาท ยายยาย
นู่นนู่นนู่นเจ้าของ
อ้าวคนละคนเหรอ20 บาทได้เยอะไหมจะพอต้มไหม มันจู้ไหมนี่มันจู้ไหม กลัวมะขามไม่จู้ โอ๊ยไม่รู้นะเอามาให้นะเนี่ยไม่รู้ ขายกิโลเท่าไหร่ล่ะ
เอามาอันมืออาไม่หัวไม่มือเลย
เอาอีกขีดหนึ่ง แถมแถมแถม แถมติ๊บ ประมาณดม
ร้านเรา50 บาท
เอาเถอะพอ
ใบชาไหม60เยอะแต่50
ไปทำเลย
นะ ผักแพรวงามเนาะ
ไปต่อ
ผักแพรว
โอ้ยกินหมีกับหมูก็ยังเหลือหลาย
หนังต้ม อือหือ อะฮืออะฮะ
โอ้ยเขาทำไม่สวยเนาะแทนลูกหน่อยเด้อ โอ้ยสวยจ้ะ สวยจ้ะสวยจ้ะ ทำไม่สวยมากเลย
มันกินไป
เห็นเผือกปะล่ะ
ยังไม่เห็น
ถึงเมืองมาเลย
บอร่อยบอร่อยบอร่อย
บร่อยบร่อยหมด กำเท่าไหร่เนี่ย
10 บาทจ้า
สองกำเผื่อมันสั่นเนาะ
คนของกลางให้แก30
เอากำเดียว
ใบอีหยังนี่
ใบสำปะหลัง
ใบมันที่เขาปลูกนะ
ขอถุงใหญ่เลยแหม
งามแฮง
ส้ม
ผักขะแยง
กระโดนโดนโดน ก็20 บาทได้หมด หาเผือกไปอย่างอื่นหรอก บ่มีหมากกระถินเนาะ
โอ้ยมาที่เอา
ใส่มะพร้าว ใส่ใบมะขามก็ได้
อันนั้นไข่เอียงน่ะ โอ้โห อะไรปลาหอกมันประจำ ก็ขยันอันปอกดีแท้ยายเลย ปอกซะสวยเลยเนาะ ขยันมาก เอ้า ถ้าฝีมือ
เดินตลาดนัด <coughs> เดินตลาดนัดอารันได้อะไร ไข่ตุ๋น อุ้ยกบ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 ยำกบ กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละ25ครับ25 บาททุกกล่องเลย มีเอแคร์เหลือกล่องหนึ่งนะครับ กล่องละ50 บาท
25ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> โทษทีตังยับไปหน่อย
ขอบคุณครับ
แม่น้อยจะซื้อกับข้าวไปให้ไผหูบ่ ถุงละ20ทั้งหมดใช่ไหมคะ เอา พะโล้หนึ่ง แล้วก็แกงหน่อไม้หนึ่งค่ะ ค่ะ มีข้าวไหมคะ รบกวนหยิบ ค่ะ แม่สิซื้อไผหูบ่ ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกัน ข้าว ถุงหนึ่งค่ะ ถุงเท่าไหร่คะ
10 บาท ตอน10 บาท
ข้าวหอมมะลิข้าวตาแห้ง10 บาทครับด้านนี้ครับข้าวหอมมะลิข้าวตาแห้ง ข้าวหอมมะลิข้าวตาแห้ง10 บาทครับด้านนี้ครับข้าวหอม
แม่น้อยจะให้ใคร บางทีเฮาก็บ่แม่นคนรวยบ่ได้ต้องส่งสร้างภาพค่ะ แต่แม่น้อยเห็นว่า อาหารน่ะแม่น้อยมันกินบ่ได้ อยากกินแล้วกินบ่ได้ เฮาให้เขากิน เขากินเขาก็มีความสุข ความสุขของเฮาก็คือการเฮ็ดบุญจ้า ทำแล้วได้แล้ว ทำแล้วได้เลยในตอนนี้เนาะ เนี่ยแม่น้อยจะไปให้พี่ใจดีคนหนึ่ง เดินไปดูละกัน เมื่อกี้เห็นยืนอยู่นี่แวบๆ เดี๋ยวดูสิ เราเดินมาที่จอดรถเราจะเห็นเขาไหม นี่แม่น้อยเห็นเขายืนกินน้ำอยู่ พี่ยาม ซื้อขนม
ขอบคุณครับ
ซื้อขนมซื้อกับข้าวมาฝากค่ะ แล้วก็มีข้าวด้วยค่ะ
ครับผม
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ครับ เหมือนเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ร้านนี้
เนาะ แม่ค้าอุตส่าห์เอาละมุดมาให้เรา คนก็ลักละมุดเราไปแล้วว่าให้ฟังนะมึงเนี่ย แต่อีตัวให้ละมุด เมื่อกี้นี่ มันบ่แม่น มันไม่ได้มากมาย แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดเนาะ เฮาอยากให้เพิ่น เพิ่นก็เมื่อย ดูแลรถนู่นนี่นั่น เฮาบ่ได้มาทุกวันนะคะ เราแบ่งกันได้เราก็แบ่งค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแม่น้อยฮ้อนแฮง หาเจ๊เอื้อยบ่เห็น ถ่ายอะไรก็ไม่ได้มากหรอกค่ะ เพราะว่ามันเปิดเพลง เปิดเพลงดังแฮงพี่น้อง ตึมๆอยู่ เปิดเพลงดังหลาย ซื้อเสื้อให้บีบีสองโต แล้วก็บีบีไป เอ้ย ซื้อเสื้อให้บีบี สองโต แล้วมันไปซื้อเองอยู่มั้ง หรือมันถือถุงหิ้วให้ป้ามัน มันเข้าไปแล้วมันถ่ายบ่ได้พี่น้อง เทิงฮ้อนแล้วก็เทิงอันเพลง เปิดเพลงดังแฮง ตอนนี้แม่น้อย มองหารถ รถอยู่ไหน เขาจะทิ้งค่อยหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยหาเขาอยู่นะ ยังหาเขาก่อนพี่น้อง เข้าไปทางตรงล็อกกลางไว้เลย เสียงมันดังแฮง